ครับ อยู่กับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็ตอนเย็นๆนะครับ ก็รถฟางนี่อัดเสร็จแล้วนะครับ แตง10 ไร่นะครับ แล้วต้องมีทีมงานมาอีกทีมงานหนึ่งนะครับ นี่เป็น ทีมงานทอยฟางนะครับ แล้วก็ตอนเย็นแล้วนะครับรถอัดฟางก็เพิ่งอัดเสร็จนะครับ แล้วก็ เก็บขึ้นนาเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ก้อนละ4 บาทนะครับ เนี่ยก้อนละ4 บาทนะครับเก็บขึ้นจากนานะครับ แล้วก็เอาไปลงไว้ที่กองนะครับ คือต้องไปเอาลงด้วยนะครับ ก็ใช้คนงานอยู่4 คนนะครับ4 บาทนั้นก็เจ้าของรถนะครับ ของรถไถนั้น ก้อนละ2 บาทนะครับกับคนขับ แล้วก็คนยก กับคนเลี้ยงนั้น ก็ได้2 บาทนะครับเอาไปแบ่งกันนะครับ ก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ100 ก้อนนะครับ ถึง120 ก้อนนะครับ นี่นะครับ อัดเสร็จแล้วก็ต้องมีทีมงานนี้มาอีก ครับก้อนละ4 บาทนะครับ ก็ วันหนึ่งก็ ประมาณ500-600นะครับสำหรับเจ้าของรถกับคนขับนะครับ ก็ วันหนึ่งก็ได้ประมาณ3 เที่ยวนะครับ ตามที่เจ้าของรถก็บอกนะครับ นี่นะครับก็เรียงขึ้นไปนะครับ ตามที่อัดไว้นะครับ ก็ทั้งหมดก็ก้อนละ4 บาทนะครับเนี่ยขึ้นไปแล้วก็ลงนะครับที่ว่า เขามารับจ้างนะครับ ก็แบ่งกันก็ ลด2 บาทนะครับแล้วก็ทีมงานยกกับทีมงานเรียงอีก2 บาทนะครับ ไป ได้หลายบ่มือนึงอะ ประมาณเท่าไหร่ อ๋อก็ได้ประมาณวันละ700-800นะครับ ก็มี2 คันนะครับอีกคันหนึ่งเอาฟางไปลงแล้วนะครับ นี่ครับก็ เรียงไปเรื่อยนะครับ แต่ต้องเอาไปลงด้วยนะครับขึ้นแล้วก็ลงนะครับ ครับไปยกเรียงขึ้นไปนะครับ โอ้โหก็เดินตามไม่ทันนะครับ ครับก็จะอัดไปประมาณนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าได้เที่ยวหนึ่งก็ประมาณ100 ถึง 120 ก้อนนะครับ ก็ก้อนละ4 บาทนะครับ พอแล้วครับเดี๋ยวก็อีกคันหนึ่งมานะครับ เดี๋ยวครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ